ท่องที่สถานโบราณบัตรธรรม ท่องที่สถานโบราณ
กินอันนี้ก้อนลูกอยากน้ำนะ เป็นก็มีเจ็บ
หันหน้ามา
เอานั่ง
เบิ่งก็ดีคือกัน
ไปไสเนี่ยสามารถหรือว่ากลุ่มหยัง
ไปขวามือ
เอาไปทั้งไหนวะ นั่งไทยพ่อแหม โอ้บอกที่นั่งไทยเห็นอยู่ตรงนี้
เอา บัตรธรรม ท่องที่สถานโบราณมันสิบ่นั่นบ่ไปไกลมันสิฮอดง่ายบ่ล่ะนี่
อันนี้เสมาไปนี่ อันนี้
มาเขาว่าไปมา
เบิ่งก็ดีคือกัน
ไปไสเนี่ยสามารถหรือว่ากลุ่มหยัง
ไปขวามือ
เอาไปทั้งไหนวะ นั่งไทยพ่อแหม โอ้บอกที่นั่งไทยเห็นอยู่ตรงนี้
เอา ลานปฏิบัติ ดีเสมา
อันนี้ลานปฏิบัติธรรม
ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
เสมา
ลานปฏิบัติ ดีเสมา
อันนี้ลานปฏิบัติธรรม
อยู่ตรงนี้เหรอ บัตรธรรม ท่องที่สถานโบราณ ดีเสมา
อันนี้ลานปฏิบัติธรรม
บัตรธรรม ท่องที่สถานโบราณ โอ้มันเอาขึ้นจังได โอ้มันเอาขึ้นจังได
เบิ่งห้อยพระบาทน้ำเพิ่นค่ะ
ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
สูงมาก
เก่าแก่ของโลกอ้าวอ้าวทำไมจะไปหลีหลบกันที่ไหนน่ะ <laughs> เก่าแก่ของโลกอ้าวอ้าวทำไมจะไปหลีหลบกันที่ไหนน่ะ <laughs>
เป็นก็มีเจ็บ
หันหน้ามา
เอานั่ง
วิวสวยมากมาก ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
สูงมาก
บัตรธรรม ห้องที่สถานโบราณ
เป็นก็มีเจ็บ
หันหน้ามา
เอานั่ง
บัตรธรรม ห้องที่สถานโบราณ
เบิ่งห้อยพระบาทน้ำเพิ่นค่ะ
นั่งไทยพ่อแหม โอ้ของที่นั่งไทยเห็นอยู่ตรงนี้
เอา ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
สูงมาก
อยู่ตรงนี้เหรอ
เป็นก็มีเจ็บ
หันหน้ามา
เอานั่ง
เก่าแก่ของโลกอ้าวอ้าวทำไมจะไปหลีหลบกันที่ไหนน่ะ <laughs> ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
สูงมาก
ลานปฏิบัติ อยู่ตรงนี้เหรอ วิวสวยมากมาก ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
สูงมาก
เบิ่งก็ดีคือกัน
ไปไสเนี่ยสามารถหรือว่ากลุ่มหยัง
ไปขวามือ
เอาไปทางไหนวะ
เก่าแก่ของโลกอ้าวอ้าวทำไมจะไปหลีหลบกันที่ไหนน่ะ <laughs> ดีเสมา
อันนี้ลานปฏิบัติธรรม
อันนี้ก้อนลูกอยากน้ำนะ เป็นก็มีเก็บ
หันหน้ามา
เอานั่ง
ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
สูงมาก
อันนี้ก้อนลูกอยากน้ำนะ
ดีเสมา
อันนี้ลานปฏิบัติธรรม
ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
สูงมาก
นั่งไทยพ่อแหม โอ้ยบอกที่นั่งไทยเห็นอยู่ตรงนี้
เอา
อันนี้ก้อนลูกอยากน้ำนะ อันนี้ก้อนลูกอยากน้ำนะ อันนี้ก้อนลูกอยากน้ำนะ
เก่าแก่ของโลกอ้าวอ้าวทำไมจะไปหลีหลบกันที่ไหนน่ะ <laughs> โอ้มันเอาขึ้นจังไดเบิ่งก็ดีคือกัน
ไปไสเนี่ยสามารถหรือว่ากลุ่มหยัง
ไปขวามือ
เอาไปทางไหนวะ
มันสิบ่นั่นบ่ไปไกลมันสิฮอดง่ายบ่ล่ะนี่ บัตรธรรม ห้องที่สถานโบราณ วิวสวยมากมาก บัตรธรรม ห้องที่สถานโบราณ
อันนี้เสมาไปนี่ อันนี้
เออเออไปเสมาเขาว่าไปเสมา
ลานปฏิบัติ โอ้มันเอาขึ้นตั้งแต่ วิวสวยมากมาก อยู่ตรงนี้เหรอ
กินอันนี้ก้อนลูกอยากน้ำนะ
ที่พักพิงอยู่ตรงนี้
เสมา
เก่าแก่ของโลก อ้าว อ้าว ทำไมจะไปหลีหลบกันที่ไหนล่ะ <laughs>